สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ และวันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ในชั่วโมงที่ สอง กันอีกเช่นเคยสำหรับวันจันทร์นะคะ และก็วันนี้นะคะเราจะเรียนต่อในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเมื่อวันศุกร์นะคะ เราได้เรียนค้างไว้นะคะในเรื่องของการคูณและการหารนั่นเองค่ะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตารางการคูณนะคะ และก็แบบรูปของจำนวนที่เกิดจากการคูณ หรือว่าการหารนะคะ และก็ได้ตอบคำถามไปบ้างแล้วนะคะ จากการใช้ตารางของสูตรคูณนั่นเองค่ะ และในที่นี้นะคะ เราจะต่อกันในส่วนของการใช้ตารางการคูณนะคะ เพื่อช่วยหาจำนวนที่หายไปในแบบรูปค่ะ ทีนี้ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า หนึ่งร้อยเจ็ด ค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ให้ทุกคนเตรียมแบบฝึกหัดและเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยเจ็ด ค่ะ และในวันนี้นะคะ นักเรียนก็ยังคงจะต้องใช้ตารางการคูณนะคะ เพื่อไปตอบคำถามในส่วนของจำนวนแบบรูปที่หายไปดังนี้ค่ะ ในส่วนของแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจากแบบรูปของการคูณในที่นี้จะเห็นว่าเป็นแบบรูปที่มีการคูณเป็นยังไงคะ เป็นจำนวนที่เท่ากันอย่างเช่น ห้า คูณด้วย สอง หก คูณด้วย สอง เจ็ด คูณด้วย สอง แปด คูณด้วย สอง นั่นหมายถึงว่าแบบรูปนี้เราใช้ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบการคูณ ซึ่งคูณได้เท่ากับ สอง นั่นเองนะคะ ในที่นี้นักเรียนดูผลลัพธ์ข้อแรกนะคะ ห้า คูณ สอง จะได้เท่ากับ สิบ และ หก คูณ สอง จะได้เท่ากับ สิบสอง เจ็ด คูณ สอง จะได้เท่ากับ สิบสี่ จาก สิบ ถึง สิบสอง นักเรียนจะเห็นแล้วว่าแบบรูปนี้เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละ สอง นั่นเองนะคะ จาก สิบสอง ถึง สิบสี่ ก็เพิ่มขึ้นทีละ สอง เพราะฉะนั้นแล้วจำนวนที่หายไปนั่นก็คือ แปด คูณ สอง ซึ่งต่อไปในตารางที่สองนะคะ ตารางที่สองให้นักเรียนสังเกตรูปแบบของการคูณก่อน จากจำนวนแรกเป็น เจ็ด คูณ สี่ จำนวนที่สอง แปด คูณ สี่ จำนวนที่สาม เก้า คูณ สี่ จำนวนที่สี่เป็น สิบ คูณ สี่ นะคะ ซึ่งถ้าหากนักเรียนดูจะเห็นว่า ตารางนี้เขาใช้การคูณโดยคูณด้วยแบบรูปก็คือ สี่ นั่นเอง เพราะฉะนั้นจำนวนที่เพิ่มขึ้นก็ต้องเพิ่มขึ้นทีละ ทีละสี่นั่นเองนะคะ นักเรียนดูจำนวนผลลัพธ์จำนวนแรก ยี่สิบแปด จำนวนที่สอง สามสิบสอง และจำนวนที่สาม สามสิบหก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใช้รูปแบบความสัมพันธ์ของการบวก ถ้านักเรียนนำ สามสิบหก บวก สี่ ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบ ซึ่งจะตรงกับแบบรูปก็คือ สิบ คูณ สี่ เท่ากับ สี่สิบ นั่นเองค่ะ นักเรียนดูจำนวนที่นำมาคูณจะเห็นได้ว่าแบบรูปนี้จะคูณด้วยห้านะคะ แต่ว่าในที่นี้ให้นักเรียนดูจำนวนนับที่นำมาคูณในแต่ละจำนวนนะคะ อย่างเช่น สิบสอง สิบเอ็ด แล้วก็ สิบ แล้วก็ เก้า นั่นหมายถึงว่าแบบรูปนี้จะต้องเป็นแบบรูปที่ลดลงทีละห้านั่นเอง เพราะคูณด้วยห้า และจำนวนแบบรูปจำนวนนับที่นำมาคูณลดลงจากจำนวนแรก เพราะฉะนั้นแล้วแบบรูปนี้จึงต้องลดลงทีละห้า นักเรียนดูจำนวนแรก สิบสองคูณห้า ได้เท่ากับ หกสิบ สิบเอ็ดคูณห้า ได้เท่ากับ ห้าสิบห้า สิบคูณห้า ได้เท่ากับ ห้าสิบ ดังนั้นถ้านักเรียนนำ ห้าสิบ ไปลบด้วยห้า ก็จะเหลือ สี่สิบห้า ซึ่งเท่ากับ เก้าคูณห้า ก็จะเท่ากับ สี่สิบห้า เพราะฉะนั้นจำนวนที่หายไปก็คือ สี่สิบห้า ข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่จะเป็นในรูปแบบของการหารบ้าง การหารเราก็สามารถนำความสัมพันธ์ของการคูณมาใช้ได้ด้วย หรือตารางสูตรคูณมาใช้ได้เช่นเดิมนะคะ ในที่นี้ให้นักเรียนดูจำนวนนับแต่ละจำนวนที่นำมาหารกันก่อน อันดับแรกจำนวนแรกเป็น หกสิบ หารด้วย หก จำนวนที่สอง ห้าสิบสี่ หารด้วย หก จำนวนที่สาม สี่สิบแปด หารด้วย หก จำนวนที่สี่ สี่สิบสอง หารด้วย หก ทีนี้ให้นักเรียนดูผลลัพธ์ในแต่ละจำนวน จะเห็นว่าจำนวนนับที่นำมาหารมีความสัมพันธ์เป็นแบบรูปในการลดลงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้านักเรียนจะหาผลลัพธ์ก็ต้องเป็นแบบลดนะคะ เช่น หกสิบ หาร หก ได้เท่ากับ สิบ ห้าสิบสี่ หารด้วย หก ได้เท่ากับ เก้า หรือ เก้า คูณ หก ได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ ถ้าใช้รูปแบบความสัมพันธ์ของการคูณ สี่สิบแปด หาร หก ได้เท่ากับ แปด เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องไปดูสูตรคูณ สี่สิบสอง นะคะ หารด้วย หก หรือ หก คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ สี่สิบสอง นั่นก็คือได้ผลลัพธ์เท่ากับ เจ็ด นั่นเอง เพราะฉะนั้นจำนวนที่หายไปในข้อนี้ก็คือในข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าจะเป็นความสัมพันธ์โดยการหารอีกแล้วเช่นเดิมค่ะ ในที่นี้นักเรียนก็จะต้องดูจำนวนนับเช่นเดิมว่ามีจำนวนนับอะไรบ้าง และนำมาหารด้วยจำนวนใดบ้างนะคะ จำนวนแรกเป็น สี่สิบเก้า สี่สิบห้า หารด้วย เก้า ค่ะ จะได้เท่ากับ ห้า และ สามสิบหก หารด้วย เก้า จะได้เท่ากับ สี่ ยี่สิบเจ็ด หารด้วย เก้า จะได้เท่ากับ สาม ทีนี้ให้นักเรียนลองหาจำนวนต่อไปนี้นะคะ สิบแปด หารด้วย เก้า จะได้เท่าไหร่นะ นักเรียนดูผลลัพธ์ได้นะคะ จากจำนวนแรกเหลือ ห้า และต่อไปถ้าเป็นความสัมพันธ์ในแบบรูปนะคะ จาก ห้า ลดเหลือไป สี่ นั่นหมายถึงว่าจำนวนนี้เป็นแบบรูปที่ลดลงทีละ หนึ่ง นั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถบอกได้เลยว่าจำนวนที่หายไปหรือ สิบแปด หารด้วย เก้า นั่นก็คือเท่ากับ สอง นั่นเอง และต่อไปในแบบรูปที่หกนะคะ หรือข้อที่หก ข้อที่หกก็ยังจะคงเป็นในส่วนของแบบรูปที่เป็นการหารเช่นเดิม ทีนี้ให้นักเรียนดูจำนวนนับเช่นเดิมค่ะ ในที่นี้จำนวนแรกจะเป็น แปดสิบแปด หารด้วย สิบเอ็ด และ เก้าสิบเก้า หารด้วย สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบ หารด้วย สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หารด้วย สิบเอ็ด ถ้านักเรียนจะใช้ตารางการคูณ นักเรียนต้องไปดูที่ช่องเลข สิบเอ็ด นะคะ และดูแนวตั้งหรือแนวนอนว่าจำนวนนั้นได้ผลลัพธ์ ดูแนวตั้งหรือแนวนอนที่เป็นผลลัพธ์ เอ่อ เท่ากับ แปดสิบแปด และก็ตรงช่องที่ สิบเอ็ด นะคะ นักเรียนก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับจำนวนนั้น นั่นก็คือ แปด นั่นเอง ต่อมา หรือนักเรียนก็ดูสูตรคูณ แม่ สิบเอ็ด ก็ได้นะคะ ในการหาร จำนวนต่อไปนะคะ เป็น เก้าสิบเก้า หารด้วย สิบเอ็ด ซึ่งจะเหลือเท่ากับ เก้า และ หนึ่งร้อยสิบ หารด้วย สิบเอ็ด ก็จะเท่ากับ สิบ ทีนี้นักเรียนจะต้องหา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หารด้วย สิบเอ็ด จะเหลือเท่าไหร่ จากแบบรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า แปด ลดลงเหลือ เก้า เอ้ย ไม่ใช่ แปด เพิ่มขึ้นเป็น เก้า นั่นหมายถึงว่าเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่ง ทีนี้จาก เก้า เพิ่มเป็น สิบ และจากนั้น สิบ ก็ต้องเพิ่มเป็น สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นแล้วจำนวนที่หายไปก็คือ สิบเอ็ด นั่นเอง ในที่นี้ถ้านักเรียนยังไม่อยากดูตารางสูตรคูณนักเรียนก็ใช้แบบรูปเพื่อหาจำนวนถัดไปได้เลยนะคะ จะเป็นส่วนในข้อที่สามก็ยังจะคงเป็นเติมจำนวนที่หายไปในแบบรูปเช่นเคยนะคะ ในที่นี้ให้นักเรียนลองฝึก ให้นักเรียนลองฝึกในแบบฝึกหัดก่อนนะคะ ซึ่งจะมีจำนวนทั้งหมดหกข้อ และเดี๋ยวหลังจากนั้น ให้เวลานักเรียนทำ นะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นนะคะ เราจะมาเฉลยคำตอบพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ เฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนดูในข้อที่หนึ่งจะเห็นว่า จำนวนที่หายไปนั่นก็คือ เก้า คูณด้วย สิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย คำตอบก็คือ เก้าสิบ นะคะ จำนวนต่อไปจำนวนที่หายไปนั่นก็คือ เก้า คูณ สิบเอ็ด คำตอบก็คือ เก้าสิบเก้า และจำนวนต่อไปจำนวนที่หายไปนั่นคือ เก้า คูณด้วย สิบสอง ซึ่งได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด นั่นเองค่ะ นี่คือจำนวนที่หายไปในข้อที่หนึ่งนะคะ จะได้แก่ เก้าสิบ เก้าสิบเก้า และ หนึ่งร้อยแปด ค่ะ ข้อที่สอง ให้นักเรียนหาจำนวนที่หายไปต่อไปนี้นะคะ ซึ่งคำตอบมีอยู่แล้วนั่นก็คือ สิบ คูณจำนวนหนึ่งจำนวนนะคะ ซึ่งเราไม่ทราบว่าจำนวนใด นักเรียนก็ไปดูสูตรคูณในแม่ที่สิบว่า สิบ คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คำตอบก็คือ สิบสอง นั่นเอง หลังจากนั้นให้นักเรียนไปดูสูตรคูณในช่องหมายเลขสิบอีกหนึ่งครั้งว่า สิบ คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นก็คือคูณด้วยสิบไปนะคะ จะต้องเป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้น ให้นักเรียนดูค่ะ จาก หนึ่งร้อย เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ และ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นหมายถึงว่าแบบรูปนี้ต้องเพิ่มขึ้นทีละสิบ เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนจะต้องนำสิบไปคูณกับ หนึ่ง จำนวน นั่นก็คือ สิบสี่ ซึ่งจะได้แบบรูปที่เพิ่มขึ้นทีละสิบเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ให้นักเรียนดูจำนวนที่หายไปในข้อที่สามค่ะ ในข้อที่สามนะคะ จะเป็นจำนวน สิบสอง คูณด้วย สิบสอง เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ทีนี้นักเรียนก็สามารถดูสูตรคูณในช่องแม่ สิบสอง ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้นักเรียนดูว่าจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสอง และเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ และเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยแปด ดูจำนวนนะคะว่าแต่ละจำนวนจะคูณด้วยอะไรบ้างไปนั่นก็คือจำนวนที่คูณด้วย สิบ แล้วเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นก็คือ สิบสอง นั่นเองนะคะ และจำนวนที่หายไปอีกหนึ่งจำนวนซึ่งเป็น สิบสอง คูณด้วย หนึ่ง จำนวนที่เราไม่รู้ และได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปด นั่นก็คือคูณด้วย เก้า นั่นเองค่ะ ในที่นี้ให้นักเรียนนำ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยแปด จะเห็นว่าเป็นแบบลดที่ลดลงทีละ ทีละเท่าไหร่คะนักเรียน จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยแปด นะคะ จะลดลงทีละ สิบสอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องนำ สิบสอง ไปคูณ หนึ่ง จำนวนใดที่ทำให้ลดเหลือเท่ากับ สิบสอง นั่นก็คือคูณด้วย แปด นะคะ เราจะได้เท่ากับ เก้าสิบหก นั่นเอง หรือนักเรียนนำ หนึ่งร้อยแปด นะคะ หรือ นักเรียนจะต้องนำ หนึ่งร้อยแปด ไปลบออก สิบสอง ก็จะได้เป็นจำนวนที่หายไปนั่นก็คือ เก้าสิบหก นั่นเองค่ะ ต่อมาในข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่จะเป็นแบบรูปที่หายไปหรือจำนวนที่หายไปในรูปแบบของการหาร ซึ่งนักเรียนจะต้องหาจำนวนต่างๆต่อไปนี้ ยี่สิบเอ็ด หารด้วย เจ็ด เราจะเหลือเท่ากับ สาม นั่นเอง และ สิบสี่ หารด้วย เจ็ด เราจะเหลือเท่ากับ สอง และ เจ็ด หารด้วย เจ็ด เราจะเหลือเท่ากับ หนึ่ง ถ้าถามว่าแบบรูปนี้ลดลงหรือเพิ่มขึ้น นักเรียนสามารถตอบได้เลยว่าเป็นแบบลดลงทีละ หนึ่ง นั่นเอง แต่ว่าโดยใช้การหารก็คือหารด้วย เจ็ด ทั้งหมด ต่อไปในข้อที่ห้า ข้อที่ห้า จำนวนที่หายไป นั่นก็คือ จำนวนที่หารด้วย แปด แล้วได้เท่ากับ สิบ นั่นก็คือ แปดสิบ นั่นเองนะคะ แปดสิบ หารด้วย แปด จะได้เท่ากับ สิบ และจำนวนที่หายไปอีกหนึ่งจำนวนคือ เจ็ดสิบสอง หารด้วย แปด นะคะ จะเหลือเท่ากับ เก้า และจำนวน หนึ่ง จำนวน นักเรียนดูแบบรูปก่อนนะคะ แบบรูปจะเป็น สิบสอง สิบเอ็ด สิบ และก็ เก้า ในที่นี้นักเรียนสามารถหารด้วยจำนวน หนึ่ง ที่เท่ากันนั่นก็คือ แปด ได้เลย แต่ว่าในที่นี้หารด้วย แปด นะคะ แต่ว่าต้องลดลงจาก เก้า เหลือ เหลือแปดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนก็จะต้องนำจำนวนหนึ่งจำนวนที่หารด้วยแปดแล้วเหลือเท่ากับแปดนั่นก็คือหกสิบสี่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้หกสิบสี่จึงหารด้วยแปดแล้วได้เท่ากับแปดนั่นเอง ต่อไปในข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกจำนวนที่หายไปนั่นก็คือหนึ่งร้อยสิบหารด้วยแบบรูปที่หารด้วยเท่ากัน ถ้านักเรียนสังเกตจะเห็นว่าในข้อนี้เราสามารถเติมจำนวนหนึ่งจำนวนนั่นก็คือเติมสิบลงไปได้เลย เพราะว่าเขาใช้การหารโดยหารด้วยสิบให้เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จำนวนที่หายไปก็คือสิบนั่นเอง ต่อมาทีนี้นักเรียนดูจำนวนอะไรที่หารด้วยสิบแล้วได้เท่ากับสิบสองนั่นก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหารด้วยสิบจะเหลือเท่ากับสิบสอง ถ้านักเรียนยังไม่ทราบ นักเรียนจะใช้ความสัมพันธ์ในการคูณก็ได้ เช่น สิบคูณสิบสอง ก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ต่อมาทีนี้นักเรียนดูค่ะ แบบรูปหารด้วยจำนวนอะไรคะ สิบ นักเรียนก็สามารถเติมสิบได้เลย แต่ว่าในที่นี้ สิบสอง จะต้องลดเหลือสิบสอง จะต้องเพิ่มขึ้นเป็นสิบสาม เพราะฉะนั้นจำนวนที่นำมาหารแล้วได้เท่ากับสิบสาม ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบ หารด้วยสิบ จะได้เท่ากับสิบสาม นั่นเอง ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดนะคะ จะให้นักเรียนหาความสัมพันธ์ของจำนวนในแบบรูปต่อไปนี้ จำนวนที่หนึ่งมีจำนวนตามนี้ค่ะ มีสาม มีหก มีสิบสอง มียี่สิบสี่ และสี่สิบแปดค่ะ นักเรียนจะต้องสังเกตแบบรูปนะคะ แบบรูปนี้เป็นแบบรูปที่เพิ่มขึ้น จากจำนวนสามถึงหก เราจะเห็นได้ว่า สาม คูณด้วยสอง จะได้เท่ากับหก จากจำนวนหกถึงสิบสอง เราจะเห็นได้ว่าหกคูณสิบสองนะคะ หกคูณสอง จะได้เท่ากับสิบสอง และจากจำนวนสิบสองถึงยี่สิบสี่ เราจะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นโดยสิบ โดยนำสิบสองมาคูณด้วยสอง จะได้เท่ากับยี่สิบสี่ และจากจำนวนยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด จะเห็นได้ว่ายี่สิบสี่คูณด้วยสอง จะเพิ่มขึ้นได้เท่ากับสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปความสัมพันธ์นี้ได้ว่ามีความสัมพันธ์กันโดยคูณด้วยสองจากจำนวนต่อมาในข้อที่สองนะคะ จะมีจำนวนซึ่งได้แก่ห้ สิบห้า สี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า และ สี่ร้อยห้า ในที่นี้จะเป็นแบบรูปที่มีความเพิ่มขึ้นแน่นอนจาก ห้า ถึง สิบห้า จาก ห้า ถึง สิบห้า จะเห็นว่าถ้าเรานำ ห้า มาคูณด้วย สาม จะเพิ่มขึ้นได้เท่ากับ สิบห้า นั่นก็คือจำนวนที่สอง จากนั้น สิบห้า ถึง สี่สิบห้า นะคะ เมื่อเรานำ สิบห้า คูณด้วย สาม จะเพิ่มเป็น สี่สิบห้า และจากนั้นจำนวน สี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า จะเห็นได้ว่า สี่สิบห้า คูณด้วย สาม จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า และจำนวนสุดท้ายจาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง สี่ร้อยห้า เราจะนำ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คูณด้วย สาม จะเท่ากับ สี่ร้อยห้า เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปความสัมพันธ์ว่ามีความสัมพันธ์กันโดยคูณด้วย สาม จากจำนวนเดิม และต่อมาในข้อที่สามนะคะ ก็จะมีจำนวน สองร้อยห้าสิบหก หกสิบสี่ สิบหก สี่ และ หนึ่ง นะคะ ในที่นี้จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นแบบรูปที่มีความลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลดแล้วนักเรียนก็จะต้องใช้วิธีการหารนั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนจะต้องหารแล้วเหลือให้ได้จำนวนตามแบบรูปต่อไปนี้ โดยหารทีละเท่าไหร่นักเรียนดูนะคะ จากจำนวน สองร้อยห้าสิบหก ถึง หกสิบสี่ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเรานำมาหารด้วย สี่ นะคะ จะเหลือเท่ากับ หกสิบสี่ จากนั้นจำนวน หกสิบสี่ เมื่อนำมาหารด้วย สี่ ก็จะเหลือเท่ากับ สิบหก และจำนวน สิบหก เมื่อนำมาหารด้วย สี่ ก็จะได้เท่ากับ สี่ และจำนวน สี่ นะคะ เมื่อนำมาหารด้วย สี่ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้เราจึงเป็นความสัมพันธ์กันโดยการหารนะคะด้วย สี่ จากจำนวนเดิม ข้อที่สี่ของการหาความสัมพันธ์ของจำนวนในแบบรูปนะคะ ก็จะมีจำนวน ห้าพัน หนึ่งพัน สองร้อยสี่สิบ และก็ แปด ข้อนี้มีลักษณะเช่นเดียวกับข้อที่สาม นั่นก็คือเป็นแบบความสัมพันธ์แบบลดลง เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้การหารนั่นเองนะคะ นักเรียนดูจากจำนวน ห้าพัน ถึง หนึ่งพัน เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเรานำมาหารเราจะหารด้วยด้วย ห้า เราจะเหลือเท่ากับ หนึ่งพัน และจากนั้น หนึ่งพัน เมื่อเรานำมาหารด้วย ห้า ก็จะเหลือเป็น สองร้อย และ สองร้อย เมื่อนำมาหารด้วย ห้า ก็จะเหลือเท่ากับ สี่สิบ และ สี่สิบ เมื่อนำมาหารด้วย ห้า ก็จะเหลือเท่ากับ แปด ซึ่งเป็นจำนวนสุดท้าย เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจึงสรุปได้ว่ามีความสัมพันธ์กันโดยการหารด้วยห้าจากจำนวนเดิม และต่อมาเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ในการหาจำนวนที่หายไปในแบบรูปนะคะ นั่นก็คือแบบฝึกหัดข้อที่ห้านะคะ ในเรื่องของการใช้ตารางการคูณเพื่อหาความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ นักเรียนดูข้อที่หนึ่ง จำนวนที่เขาให้มามี สิบสาม ยี่สิบหก และ ห้าสิบสอง นะคะ ให้นักเรียนสังเกตแบบรูปนะคะ จาก สิบสาม ถึง ยี่สิบหก ว่าเป็นแบบรูปที่เป็นแบบมีความสัมพันธ์ก็คือเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นจาก สิบสาม เพิ่มเป็น ยี่สิบหก นักเรียนคิดว่าจะนำตัวไหนมาคูณถึงจะได้เท่ากับ ยี่สิบหก นั่นก็คือคูณด้วยสองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว สิบสาม คูณสอง จะได้เท่ากับ ยี่สิบหก ยี่สิบหก คูณสอง ได้เท่ากับ ห้าสิบสอง จำนวนต่อมา นักเรียนจะเห็นได้ว่า เหลือ ห้าสิบสอง ใช่ไหมคะ และก็มีอีกหนึ่งจำนวนที่หายไป นักเรียนก็นำ ห้าสิบสอง คูณด้วยสอง จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่ จำนวนที่หายไปนั่นก็คือ หนึ่งร้อยสี่ นั่นเองค่ะ และจำนวนสุดท้าย สองร้อยแปด นะคะ จะเห็นว่าแบบรูปนี้คูณด้วยสอง นักเรียนก็นำมาคูณด้วยสอง จึงเป็น สองร้อยแปด คูณสอง ได้เท่ากับ สี่ร้อยสิบหก จำนวนที่หายไปจำนวนที่สองนั่นก็คือ สี่ ที่หายไปหรือแบบรูปที่หายไปในข้อสองนะคะ จำนวนที่ให้มามี หนึ่ง มี หก และมี สามสิบหก นะคะ ทีนี้และมี หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก อีกหนึ่งจำนวน นักเรียนจะสังเกตได้เลยว่าแบบรูปนี้เพิ่มขึ้นทีละ หก นะคะ จาก หนึ่ง เป็น หก และจาก หก เป็น สามสิบหก เพราะฉะนั้น หก ต้องไปคูณด้วยอะไรแล้วได้เท่ากับ สามสิบหก นั่นก็คือจะต้องคูณด้วย หก เพราะฉะนั้นจำนวนที่หายไป นักเรียนก็ต้องนำ สามสิบหก ไปคูณด้วย หก นั่นก็คือจำนวนนี้ค่ะ สองร้อยสิบหก นั่นเองคือจำนวนที่หายไป และอีกหนึ่งจำนวนนะคะ ซึ่งจะเป็นจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ไปคูณด้วย หก เราจะได้เท่ากับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เพราะฉะนั้นจำนวนหายไปจำนวนที่หายไปจำนวนที่สองนั่นก็คือ เจ็ดพันเจ็ด ในที่นี้มีจำนวนที่ให้มาคือ สองร้อยสี่สิบสาม แปดสิบเอ็ด และ เก้า นะคะ นักเรียนจะต้องหาแบบรูปก่อนว่าแบบรูปนี้เพิ่มหรือลด แน่นอนจาก สองร้อยสี่สิบสาม ถึง แปดสิบเอ็ด จะต้องเป็นแบบลด เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องนำจำนวนใดจำนวนหนึ่งมาหารด้วย สองร้อยสี่สิบสาม แล้วได้เท่ากับ แปดสิบเอ็ด นั่นก็คือจำนวนนี้ค่ะ หารด้วย สาม เราจะได้เท่ากับ แปดสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ หรือนักเรียนนำ สองร้อยสี่สิบสาม ไปหารด้วย แปดสิบเอ็ด แล้วเราจะได้เป็นจำนวน สาม ออกมานะคะ จากนั้นจะเห็นว่าจากจำนวน สองร้อยสี่สิบสาม ถึง แปดสิบเอ็ด จะหารด้วย สาม เท่ากับ แปดสิบเอ็ด หรือนำ แปดสิบเอ็ด ไปคูณด้วย สาม จะได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบสาม นะคะ ต่อมาทีนี้ แปดสิบเอ็ด จะต้องหารด้วย หนึ่ง จำนวนก่อนที่จะไปเหลือ เก้า นั่นก็คือหารด้วยจำนวน สาม นะคะ จะเหลือเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นจำนวนที่หายไปนั่นก็คือ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ และจากนั้นนักเรียนก็ต้องนำ เก้า นะคะ ไปหารด้วย สาม ก็จะเหลือเท่ากับ สาม หายไปนั่นก็คือ สาม นั่นเอง ต่อมาในข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่จะเป็นจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบ ทีนี้ให้นักเรียนหาเพิ่มเติมอีกสองจำนวน ในที่นี้จำนวนนี้จะเป็นจำนวนแบบลดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้นักเรียนดูว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หารด้วยอะไร แล้วเหลือเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ หรือ สองร้อยห้าสิบ คูณด้วยจำนวนใดจึงได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หารด้วย ห้า นะคะ จะได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นจำนวนที่หายไปนักเรียนก็ต้องคิดจาก ห้าสิบ หารด้วยจำนวนที่นำมาหารนั่นก็คือ ห้า จะได้คำตอบก็คือ สิบ และอีกหนึ่งจำนวนนักเรียนต้องนำ สิบ ไปหารด้วย ห้า จะได้จำนวนที่หายไปนั่นก็คือ สอง นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะในแบบฝึกหัดการใช้ตารางการคูณในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด และ หนึ่งร้อยแปด นะคะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในสมุดนะคะ ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะเติมจำนวนที่หายไปตามนี้เลยนะคะ ซึ่งในวันนี้นักเรียนจะต้องนำส่งนะคะหนึ่งเลย แบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด และ หนึ่งร้อยแปด นะคะ และก็การบ้านในสมุดจำนวน สิบ ข้อนะคะ โดยข้อ สิบ นักเรียนสามารถเลือกจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นการยกตัวอย่างของนักเรียนได้เลยนะคะ ค่ะ และสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คงจะฝากให้นักเรียนใช้ตารางสูตรคูณไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะกลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็คงต้อง ลาไปแล้วนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ